ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระเทพวชรานุสิทธิ์เจ้าคณะเขตบึงกุ่มผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการคณะเขตบึงกุ่มแล้วก็ขอ สวัสดีนะครับพระนวกะใน เขตบึงกุ่มทุกรูปในลำดับต่อไปก็ ถึงกำหนดการครับตาม กำหนดการพิธีเปิดโครงการอบรมวิปัสสนากรรมฐาน และเสริมความรู้แก่พระนวกะประจำปี 2568 ณ วัดสุวรรณประสิทธิ์เขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานครในลำดับต่อไปก็ได้กราบอาราธนา พระเดชพระคุณพระเทพวชรานุสิทธิ์เจ้าคณะเขตบึงกุ่ม ได้เมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและนำกราบพระรัตนตรัยขอกราบนิมนต์ครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
อันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคนมกาลังกโลมเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิมนต์พระนวกะถวายความเคารพ นิมนต์ทุกรูปนั่งลงได้ครับ ในลำดับต่อไปเกล้ากับผมในนามคณะพระสังฆาธิการเขตบึงกุ่ม ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระเทพวชรานุสิทธิ์เจ้าคณะเขตบึงกุ่มได้เมตตาให้โอวาทและกล่าวพิธีเปิดโครงการอบรมวิปัสสนากรรมฐานและเสริมความรู้แก่พระนวกะ ประจำปี 2568 ของคณะเขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานคร ซึ่งกำหนดให้มีการจัดขึ้น 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคมถึงวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 ณ วัดสุวรรณประสิทธิ์ซึ่งมีพระภิกษุสามเณร ในเขตบึงกุ่มที่เข้าร่วมโครงการ 21 รูปด้วยกัน ลำดับต่อไปก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณด้วยความเคารพครับ
ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณ ท่านพระครูประกาศสมาธิคุณ เจ้าคณะแขวง บึงกุ่ม เจ้าวาดวัดสุวรรณประสิทธิ์ และท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ในเขตบึงกุ่มทุกรูป และขอสวัสดี กับเพื่อนสหธรรมิก ท่านพระนวกะทุกรูป ผมดีใจมากที่ได้มีโอกาส มาพบท่าน พระนวกะ อีกปีหนึ่ง ทำให้ผมได้ มีงานทำ ก็คือในการอบรมพระนวกะ ของแต่ละปี พระนวกะนั้น จะมากหรือน้อย ไม่สำคัญ แต่พวกผม ที่เป็นเจ้าวาด เป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ยินดีที่จะ ให้การอบรม เสริมความรู้ ให้กับเพื่อนพระนวกะ ในยามที่ท่านบวช3 เดือนหรือ4 เดือน หรือเข้าพรรษา ในปี 2568 นี้ ถ้า ไม่มีพวกท่าน20 กว่าองค์เนี่ย ผมก็คงมาพูด ตรงนี้ไม่ได้เช่นเดียวกัน ท่านเจ้าคณะสังฆาธิการ ก็คงไม่มีโอกาส มารวมตัวเช่นนี้เช่นเดียวกัน เพราะนั้น เพื่อนพระนวกะทุกรูป ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ กับท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป แล้วก็เป็นประเพณี ของคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร ว่าในช่วง ที่เพื่อนพระนวกะบวชมา3 เดือนหรือ4 เดือนเนี่ย จะต้องมีอบรมเสริมความรู้พระนวกะ ซึ่งทำกันมาเป็นระยะเวลานาน บางเขต ก็จัด3 วันบ้าง5 วันบ้าง7 วันบ้าง ก็แล้วแต่สถานการณ์ แต่เขตบึงกุ่ม ปีนี้จัดน้อยจัดแค่3 วัน เพื่ออนุรูป ตามที่ ท่านพระนวกะ บวชกัน จำนวนน้อยรูปมาก แต่ถึงจะน้อยวัน แต่การอบรมเสริมความรู้ ก็จัดถวาย เพื่อนพระนวกะ ให้เต็มที่สุดความสามารถของ พระวิทยากร ไม่ใช่เฉพาะเขต บึงกลุ่มอย่างเดียวนะ ที่มีพระนวกะน้อย แม้แต่เขต ชั้นใน อย่างเขตพระนคร ก็คือเขตที่ ผมจำพรรษาอยู่ที่วัดพระเชตุพนหรือวัดโพธิ์ท่าเตียน มี14 วัด มีพระนวกะไม่ถึง20 องค์14 วัดนะ มีพระนวกะไม่ถึง20 องค์ ของเรานี่5 วัด มีพระนวกะ20 กว่าองค์ นับได้ว่าพวกท่านเป็นผู้มีบุญ มากๆที่ได้มาบวชจำพรรษา อยู่ที่วัดนวลจันทร์บ้าง วัดบางเตยบ้าง วัดบุญศรีมุนีกรบ้าง วัดพิชัยบ้าง วัดสุวรรณประสิทธิ์บ้าง ท่านเป็นผู้มีบุญ ที่ว่ามีบุญนั้นก็คือ บวชมาแล้วเนี่ยได้สวดมนต์ไหว้พระได้ทำกิจวัตร ของพระสงฆ์สามเณรอย่างเต็มที่ แล้วก็ได้เรียนนักธรรม ได้เรียน พิเศษก็คืออบรมเสริมความรู้ พระนวกะเป็นระยะเวลา3 วัน ท่านเป็นผู้มีบุญ อย่างที่เขตพระนครเขตที่วัดผมอยู่ มีวัดโพ วัดสุทัศน์ วัดมหาธาตุ วัดสังเวช วัดสัมพยาวัดราชบุรณะวัดใหญ่ๆทั้งนั้นนะ วัดหลวงทั้งนั้น 14 วัดนะวัดหลวงทั้งนั้น มีวัดหลวง12 วัด มีวัดราชแค่2 วัดก็คือวัดใหม่อมตรสกับ วัด เอี่ยมวรนุช นอกนั้นเป็นพระรามหลวงทั้งหมด แต่มีพระนวกะไม่ถึง20 รูป พวกเราอยู่วัดลาดบวชที่วัดลาด5 วัด มี พระนวกะตั้ง20 กว่ารูปเนี่ย ถือว่าน่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะ เพราะฉะนั้น ในช่วงอบรมเนี่ย3 วันเนี่ยอยากจะขอความ เมตตา เพื่อนพระนวกะทุกรูปนะครับ ไม่จำเป็น ก็ ให้มาให้ครบตามจำนวน3 วัน ขอความเมตตามาให้ครบตามจำนวน3 วัน แม้ว่าบางวัน จะหนักบ้าง เบาบ้าง ผมเชื่อว่า ไม่เหนือบ่ากว่าแรงของพวกเรา เราอยู่วัดเนี่ย บางทีเราก็ไม่ทำอะไรเลย บางทีก็บิณฑบาตทำวัดเช้าวัดเย็น เราก็ บางทีก็จำวัดมั่งแต่ถ้าเรามาอบรมกันทุกวัน3 วันเนี่ย เราได้เจอเพื่อน เพราะเรา5 วัดเนี่ย เราอาจจะไม่รู้จักกันหมดทุกองค์ก็ได้แต่ถ้าเรามาอบรมร่วมกันเนี่ย เราจะมีเพื่อนมากขึ้น จากถ้าเราอยู่วัดนวลจันทร์ เราก็รู้จักเฉพาะวัดนวลจันทร์ พอมาอบรมกันปั๊บ ร่วมกันปั๊บเราก็จะวัดนวลจันทร์ก็จะรู้จักวัดบางเตยวัดพิชัยวัดบุญศรีมุนีกร วัดสุวรรณประสิทธิ์ รู้จัก พระอาจารย์มากขึ้น เรียกว่าเรามีพระอาจารย์มากขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากพวกเรานะ การอบรม แต่ละครั้ง ทาง ผมได้รับความเมตตา จากวัดสุวรรณประสิทธิ์ เป็นอย่างดียิ่ง ไม่ว่าจะด้านน้ำปานะอาคารสถานที่ หรือเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน ผมได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อ พระครูประกาศสมาธิคุณ ผมเชื่อได้เลยว่า วัดนวลจันทร์วัดบางเตยวัดบุญศรีมุนีกรวัดพิชัย คงไม่มีโอกาส ได้เรียนได้นั่งวิปัสสนากรรมฐาน อย่างลึกซึ้ง เท่ากับวัดสุวรรณประสิทธิ์ เพราะนั้น ชั่วโมงไหน ถ้ามันไม่มีวิทยากรมาบรรยายเนี่ย ผมก็อยากจะถวาย ท่านพระครูสังฆรักษ์การว่า เราไปปฏิบัติ ให้เต็มที่เลย ก็จะเกิดประโยชน์ กับพระนวกะทั้งวัดนวลจันทร์วัดบางเตย วัดบุญศรีมุนีกรและก็วัดพิชัย ส่วนวัดสุวรรณประสิทธิ์เนี่ย ยังไงเสียท่านต้องปฏิบัติอยู่แล้วท่านต้องปฏิบัติทุกวัน วัดสุวรรณประสิทธิ์เป็น วัดที่ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เป็นที่ ได้รับการยกย่อง จาก พระสงฆ์ ทั่วประเทศ โดยเฉพาะ ช่วงเดือน ธันวามกรากุมภามีนาเนี่ย ของทุกปี จะมีศูนย์วิปัสสนาจะมีการอบรม เสริมความรู้แบบนี้ แต่เป็นโครงการ อบรม ศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่ แห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นท่านมาเรียนวิปัสสนา มานั่งวิปัสสนากรรมฐาน ที่วัดสุวรรณประสิทธิ์เนี่ย ท่านจะไม่ผิดหวัง เพราะฉะนั้น ก็อยากจะฝากท่านอาจารย์การและก็ท่านมหา เลขาเจ้าคณะเขตว่า ชั่วโมงไหนถ้ามันไม่มี วิทยากร เราลองเอา ด้านปฏิบัติ ให้เต็มที่เลยเนี่ยเดินจงกรมในตึกนี้ก็ได้เนี่ย ก็อยากจะก็เกิดประโยชน์ ส่วนภาคทฤษฎีเนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่า ท่านพระนวกะคง ไปอ่านได้ไปหาตำรามาอ่านได้ ส่วนวิปัสสนากรรมฐานนั่งสมาธิเนี่ย มันต้องมีครูบาอาจารย์ ที่คอยชี้แนะชี้แนวทางให้ ก็จะเกิดประโยชน์ ท่านก็เลยฝาก ท่านพระอาจารย์การกับ ท่าน เลขาเจ้าคณะเขตนะ ช่วยกันเป็นภาระ ตรงนี้ให้เต็มที่ การอบรมพระนวกะ ในแต่ละปีนั้น เรียกว่าผมมารับหน้าที่เป็นเจ้าคณะเขตตั้งแต่ปี 2551 ก็ได้รับความร่วมมือ จากท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ในเขตบึงกลุ่มเป็นอย่างดียิ่งได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ วัดสุวรรณประสิทธิ์ พร้อมทั้งอุบาสกอุบาสิกาวัดสุวรรณประสิทธิ์ ให้การต้อนรับเรื่องน้ำปานะเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง ดีมากๆเลย วัน พระนวกะไม่ต้องตกใจนะมาที่นี่แล้วเนี่ยมีน้ำปานะฉันได้เต็มที่นะ นอกจากเรา อบรมเสริมความรู้พระนวกะในช่วง 21 22 23 นี้แล้วนะ พอจบโครงการนี้แล้ว แต่ละวัด แต่ละ สำนัก เขาก็จะมีการเรียนนักธรรมตรีโทเอกอีก 3 เดือนเดือนตุลาก็สอบ ธรรมสนามหลวงนักธรรมชั้นตรี ท่านพระนวกะถ้าท่านตั้งใจจริงๆนะ ท่านบวชมา3 เดือนหรือ4 เดือนเนี่ย ท่านจะไม่มีเวลาว่างเลย ไม่มีเวลาว่างเลยนะ พอจบโครงการนี้อบรมเสริมความรู้พระนวกะเสร็จ ท่านจะต้องไป เรียนกับ สำนักเรียนในวัดของท่าน เรียนนักธรรมชั้นตรี หรือว่าบางองค์ก็ได้นักธรรมชั้นโท หรือว่าบางองค์ก็เรียนนักธรรมชั้นเอก หรือว่าบางองค์ก็เรียนบาลีแล้วแต่ ว่าใครจะมีความสามารถในด้านไหน แต่นักธรรมชั้นตรีเนี่ย มันต้องเรียนทุกองค์ ทุกองค์ ท่านไป ปฏิญาณตนไว้เลยว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถึงวันออกพรรษา ว่า ข้าพเจ้าจะขอ ตั้งมั่น ทำวัดเช้าวัดเย็นทุกวัน ทำกิจวัตรของพระสงฆ์สามเณรทุกอย่างที่ วัดให้ทำ แล้วก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ให้สุดความสามารถของพวกเรา ให้สมกับที่ว่า โยมพ่อ โยมแม่ ญาติญาติพี่น้อง ให้เรามาบวช ในช่วง3 เดือน หรือ4 เดือน เพื่อให้เราได้บำเพ็ญ กุศลคุณงามความดี อย่างเต็มที่ สุดความสามารถ ก็จะเกิดประโยชน์ กับตัว ท่านเองด้วย จะเกิดความภาคภูมิใจ กับโยมพ่อโยมแม่ ญาติญาติพี่น้องด้วย ว่าท่านบวช3 เดือน หรือ4 เดือน ท่านได้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำตนให้เป็นประโยชน์ ต่อวัดวาอารามต่างๆทำตนให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา ท่านจะมีความภาคภูมิใจมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ ท่านไม่ทำเลย วัดก็ไม่ทำ บาตรก็ไม่บิน กิจวัตรของวัดท่านก็ไม่ทำ อบรมท่านก็ไม่อบรมเรียนก็ไม่เรียนก็ไม่เรียน เมื่อนั้นเนี่ย ท่านจะมีความทุกข์กายทุกข์ใจ เจ้าวาด พระพี่เลี้ยง ก็มีความทุกข์กายทุกข์ใจ โยมพ่อโยมแม่ญาติญาติพี่น้อง ก็มีความทุกข์กายทุกข์ใจโอ้ ลูกชายมาบวชที่วัด นวลจันทร์ ลูกชายมาบวชที่วัดบางเตย ลูกชายมาบวชที่วัดสุวรรณบุญศรีมุนีกร ลูกชายมาบวชที่วัดพิชัยและวัดสุวรรณประสิทธิ์ ไม่ได้ทำกิจของ <coughs> พระศาสนาเลย ท่านเจ้าวาดก็จะพูดก็เกรงใจ ก็คงนึกอยู่ในใจว่าโอ้ เมื่อไหร่มันจะออกพรรษาสักทีนะ ไอ้พวกนี้มันได้สึกไป วัดได้เบาๆลง เพราะนั้น รุ่นนี้อย่าให้เป็นเช่นนั้นนะ ผมฝากเลยว่า ท่านตั้งใจตามที่ผมพูดมาเนี่ย เช้าบิณฑบาตสวดมนต์ไหว้พระ ทำกิจวัตรของพระสงฆ์บ่ายอบรม นั่งวิปัสสนากรรมฐานเย็นหรือตอนไหนก็เรียนนักธรรม พ่อแม่เนี่ยจะดีใจมากๆเจ้าวาดก็ดีใจพระพี่เลี้ยงก็ดีใจ ญาติโยมที่มาอุปถัมภ์ค้ำชูก็ดีใจ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ทำเลย ความหายนะมันก็จะเกิดกับเราก่อนละ นะเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝาก พวกท่านทั้งหลาย ให้ตั้งใจ ตามที่ผมบอกเนี่ยก็คือ สวดมนต์ไหว้พระบิณฑบาตทำกิจวัตรของพระสงฆ์สามเณรให้เต็มที่ แล้วก็เข้าอบรม แล้วเสริมความรู้พระนวกะ แล้วก็เรียนนักธรรมชั้นตรีแล้วก็สอบนักธรรมชั้นตรี แล้วก็รับกฐิน โอ้ยพ่อแม่นี่นะ ท่านไปพูดท่านไปที่ไหนท่านไปบอกกับโยมพ่อโยมแม่ญาติพี่น้องนะ พ่อแม่จะดีใจมากๆเลย โอ้ลูกฉัน อยู่วัดนวลจันทร์ทำทุกอย่างเลย วัดก็ทำบาตรก็บิน กิจวัตรของพระสงฆ์ก็ทำ อบรมเสริมความรู้ก็พระนวกะก็มาอบรม นักธรรมก็เรียน พ่อแม่ไปพูดที่ไหนโอ้พูดที่บ้านไหนโอ้ดีใจมากๆโอ้ลูกฉันหลานฉันญาติพี่น้องฉันมาบวชที่นี่ทำกิจวัตรของพระสงฆ์เต็มที่ แต่ถ้าท่านไม่ทำเลยนะ มันก็จะกลับกันเลยว่าโอ้ บวช เสียเปล่า ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น นะครับ ขอฝากพวกท่านทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายทั้ง20กว่าองค์เนี่ย เป็นผู้มีพระคุณกับผม กับเป็นผู้มีพระคุณกับ ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการท่านเจ้าวาดทุกรูป ถ้าผมไม่มีพวกท่าน ผมคงไม่มีโอกาส มาพูดตรงนี้แน่นอน ไม่มีโอกาสเลย ถ้าผมพูด มาตรงนี้ไปโดยที่ไม่มีท่านเลยเนี่ย แสดงว่า ผมต้องเป็นคนบ้าแน่นอน นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ ท่านเห็นได้ว่า ตาม สื่อออนไลน์ หรือสื่ออะไรแล้วแต่ จะมีข่าวในด้านลบ ของพระพุทธศาสนา ของพวกเราเอง เพราะฉะนั้นก็ต้อง ระวัง สำรวม ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ เห็นอะไรไม่ดี ว่ากล่าวตักเตือน ซึ่งกันและกัน เห็นอะไรที่มันไม่ดีไม่งาม ถ้า กลบได้ก็กลบ อย่าเอาไปโฆษณาข้างนอก มันจะเสียหายทั้งหมดนะ ส่วนคุณงามความดีอย่างเงี้ย ที่ท่านมาอบรมเงี้ย ท่านเอาไปโฆษณาเลย เอาไปโฆษณา ไปลงลายกลุ่มลายอะไรก็แล้วแต่ ลายให้โยมพ่อโยมแม่ดูว่านี่ วันนี้มา บวชมาวันนี้บวชมาครั้งนี้ ได้มาอบรมได้มานั่งวิปัสสนากรรมฐาน โยมพ่อโยมแม่ญาติพี่น้อง จะยกมือท่วมหัวเลยนะโอ้ย ลูกหลานฉันทำดีมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยท่านเอาไปโฆษณาได้เลย เพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้ ผม ในนามคณะสงฆ์ เขตบึงกุ่ม ซึ่งมีหลวงพ่อพระครูประกาศ สมาธิคุณ เจ้าวาดวัดสุวรรณประสิทธิ์ เจ้าคณะแขวง ของกลุ่ม พร้อมทั้งพระเถรานุเถระทุกรูป จงดลบันดาลให้เพื่อนพระนวกะ แล้วก็ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป และ คณะสงฆ์ วัดสุวรรณประสิทธิ์พร้อมทั้งอุบาสกอุบาสิกา จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขความเจริญ มีความเจริญก้าวหน้า คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบ ประกอบไปด้วยธรรม ขอให้ความคิด ความปรารถนานั้น จงสำเร็จจงสำเร็จ จงสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกรูปเทอญ
สาธุ
และผมขอโอกาสเปิด การอบรมเสริมความรู้ พระนวกะ ของเขตบึงกุ่ม ประจำปี 2568 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป